โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้จะมาทำคลิปกิจกรรม ก็คือ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ เอ็ม พี สี่สิบ โฮโลแกรมนะครับผม ผมทำคลิปวันนี้ก็ เหลืออีก ยี่สิบหก วันเลยนะครับทุกคนก็จะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ อัพเวลนะครับผมนะเป็นอัตราการยิงสองเจาะเกราะหนึ่งลดความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งนะครับทุกคน อ่าจะใช้หนึ่งร้อยโทเค็นในการแลกนะครับ แล้วก็โทเค็นตรงนี้ก็จะมีห้ามีสามมีห้านะสูงสุดก็คือห้านะ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูโมเดลปืนก่อนละกัน รายละเอียดนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นเวลหนึ่งนะครับ เวลหนึ่งประมาณนี้นะครับ เวลที่สองนี่เวลที่สองจะเป็นแถบสังหารนะครับ เวลที่สามนะครับเป็นโมเดลปืนใหม่นะครับ จากนี่จะเพิ่มบ้านท้ายหรือเปล่า จะเพิ่มเพิ่มตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ประมาณหนึ่งนะครับนี่นะ เวลสี่นะครับเวลสี่ก็จะเป็นอัตราการยิงสองเจาะเกราะหนึ่งลดความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งนะครับผมเวลหนึ่งถึงสามเนี่ยจะเป็นอ่า อัตราการยิงหนึ่งเจาะเกราะหนึ่งลดความเร็วขึ้นเอ้ยเวลหนึ่งลดความเร็วเคลื่อนที่สองเลยนะ เวลสองค่อยลดความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งนะครับทุกคนนะนี่นะ stack ของเวลหนึ่ง อันนี้ stack ของเวลสองนะครับ นี่เวลสามน่าจะ stack เดียวกันกับเวลสองนะครับ เวลสี่ค่อยจะเป็นอัตราการยิงสองเจาะเกราะหนึ่งลดความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งนะครับ มาดูเวลห้า เวลสี่นี่จะเป็นเอฟเฟกต์ปะทะนะทุกคนเวลสามจะเป็นโมเดลปืนใหม่เนาะตอนนี้แล้วก็เวลที่ห้านะครับเอฟเฟกต์สังหารนะ นี่เอฟเฟกต์สังหารแล้วก็เอฟเฟกต์ยิง ร่องรอยกระสุนนะครับผมเวลหก เวลหกเป็นโมเดลปืนใหม่อีกแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวผมขอให้ดูเวลห้าใหม่ ในโมเดลปืนอ่ะดูเวลสามแล้วกันเวลสามเป็นงี้นะครับนี่คือเวลหกนะครับ แล้วก็ปลดล็อก เมื่อ เอช พี ศัตรูของคุณเดี๋ยวนะ อันนี้คือเวลหกนะครับเมื่อ เอช พี ศัตรูของคุณเหลือน้อยกว่าที่กำหนดการโจมตีของคุณจะสร้างความเสียหายพิเศษ อืมอันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับทุกคนต้องมาศึกษาเพิ่มเอาเองละกันนะครับผม อันนี้คือเวลเจ็ด ได้ท่านะครับนี่ท่านี้นะครับ เฟี้ยวจัดเลยท่าเท่นะคนดูแล้วก็เป็นโมเดลใหม่นะครับ ไอเทมจะมาในไม่ช้านี้นี่หรอ นี่คือโมเดลปืนใหม่ เหมือน เอ็ม พี ไฟว์ เลยว่ะ แล้วก็มาที่เวลแปดนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเวลเจ็ดอ๋อเวลเจ็ดแล้วก็เวลแปดนะครับจะมีท่านัดสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจดั้งเดิมกับพิเศษเหมือนกัน อ๋ออันนี้คือดั้งเดิมเป็นงี้ อ๋อจะได้เสียงพิเศษด้วยนะครับเอฟเฟกต์ reload จะมีเอฟเฟกต์เห็นไหมคนดู นี่นะครับแล้วก็นัดสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกัน ไหนว่านัดสุดท้าย ผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับทุกคนนะ ผมคงไม่ได้อัพถึงเวลแปดให้ดูนะครับ ผมจะอัพถึงเวลสี่แล้วกัน เฮ้ยผมก็คงยังไม่ได้อัพ เดี๋ยวผมมาอัพทีหลังแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาว มาสุ่มก่อน <laughs> ยังไม่ได้สุ่มเลย ไป จะหมดกี่เพชรนะครับ จากเพชร แปดหมื่นสามพัน เพชรนะครับ ไป แปดหมื่นสามพัน เพชรนะทุกคน ขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ ไป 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 เอ้ย เรามีโอกาสได้พวกไอวอลอะไรแบบนี้ด้วยนะทุกคน แล้วก็ skin ปืนในกล่องก็น่าสนใจเลยทีเดียว อ๋อ ไม่ออกอ่ะ เออ อ่ะ หนึ่งร้อยโทเค็นแล้วนะครับ แล้วก็มาแลกได้เลยนะครับ ย้ำว่าถ้าเวลหนึ่งไม่ได้ stack นี้นะ เวลหนึ่งจะเป็นอัตราการยิงหนึ่งจากก่อนหนึ่งลดความเร็วเคลื่อนที่สองนะครับ ทำไมในนี้มันไม่ขึ้นอ่ะ แต่ในนี้มันขึ้นนะคนดู อันนี้มันขึ้นนะ ทำไงวะ ไปหน้าอัปเกรด นี่ไงเวลหนึ่งนี่ stack มันจะประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง แต่ของผมมันขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็เดี๋ยวมาเปิด skin ปืนแล้วกัน เพราะว่ากล่อง skin ปืนน่าสนใจอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยไปอัพทีหลังแล้วกันเนาะทุกคน ขอดูปืนกล่องปืนที่ได้ก่อนนะครับ เผื่อมันได้ถาวร ไปเก้ากล่อง ว้ายไม่มีเลย ไปห้าอัน ยังอ่ะไม่มีเลย อันนี้ห้ากล่องถาวร ไม่มีเลย อันนี้สิบ โอ้ยชุดอะไรก็ไม่รู้ ผมว่าอันนี้แหละจะถาวร โอ้ยไม่มี อันนี้แหละ ว้ายไม่มี ไม่มีก็ไม่เอา <laughs> โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็มาสุ่มกันได้นะครับ ระยะเวลาเจ็ดกรกฎาคม เจ็ดกรก เจ็ดกรก เจ็ด วันที่เจ็ด กรกฎาคม กรก เจ็ดกรก เดือนกรกฎาคม กรก นี่แหละ เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับผม ปี เจ็ดเดือนเจ็ด ถึงวันที่สามสิงหาคม ปีหกหกนะครับผมก็มาสุ่มกันได้นะครับผมคลิปนี้เท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนก็มาสุ่มกันได้นะครับ ผมคงไม่ได้อัพให้ดูนะครับ นี่นะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวถือหน้าล็อบบี้ให้ดูนิดนึง ผมไม่ค่อยอินกับการสุ่ม skin ปืนละ นี่นะครับ อัตราการยิงหนึ่งเจาะเกราะหนึ่งนะ นี่นะครับ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายนะครับผม